สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีสกุชชี่นะคะเป็นล็อตที่3เข้ามานะคะก็เข้ามาประมาณนี้นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็พวกมีเดียมก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีของปล่อยด้วยนะคะก็ มาดูช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็น ID Line นะคะ 0621345800 นะคะแล้วก็ลงทะเบียน 30-40 EMS 50-60 นะคะสั่งเล่นประจานนะคะรับโอนปน EMS นะคะปน EMS แล้วก็ True Wallet นะคะ งั้นเราไปดูราคาแรกกันก่อนเลยค่ะ เรามาดูของปล่อยกันก่อนเลยนะคะของปล่อยนะคะก็จะมีอันนี้นะคะเป็นปังเนยสดนะคะ ชิ้นละ20 บาทนะคะอันนี้เป็นเซตนะคะ3ชิ้น20ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ชิ้นละ30 บาทนะคะเพราะว่ามีตำหนินะคะที่จริงไม่ใช่ของปล่อยนะคะ แต่ว่าเราเอามาเป็นของปล่อยเพราะว่ามันมีตำหนิเยอะนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น heart โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น heart เก่านะคะ อันนี้ชิ้นละ20เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนะ ค่ะงั้นเราไปดูราคาแรกกันเลยค่ะ ราคาแรกนะคะก็เป็นราคา15 บาทนะคะเราจะขายในราคา15 บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นคัพเค้กนะคะมีสี เขียวนะ อันนี้ก็จะมีสีเขียว2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีสีแดง2ชิ้นนะคะ ชิ้นละ15 บาทนะคะนุ่มสโลทุกชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นไอติมนะคะ เราจะเรียกไอติมหรือไอศครีมดี อันนี้ก็จะเป็นไอติมนะคะ2หน้า2แบบนี้เลยนะคะ2สีด้วย อันนี้ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทแบบชูรสหรือเปล่า นะคะชิ้นละ15 บาทค่ะ พวกมินิชิ้นละ15 บาททุกชิ้นนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นบันออนเซนโดนกัดนะคะ ก็จะมีหลายสีเลยนะคะตามนี้เลยนะคะ นุ่มสโลนะคะ ก็เห็นมีคนมาเมนนะคะว่าเราบีบเยอะเกินไปเราก็เลยไม่อยากบีบนะคะแล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นบัชบันนะคะ บัชบัน มี2สี2แบบนะคะอุ้ยมือบัง <laughs> ขอโทษด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น2สี2แบบนะคะ เดี๋ยว ID Line ให้ใครเห็นไม่ชัดเราก็จะเอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Animal Bun นะคะ ก็มีหน้าหมูนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหมูเหมือนกันนะคะนุ่มสโล อันนี้จะไม่ ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปขอดูรูปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันเป็ดนะคะ เนื้อแน่นนุ่ม slow นะคะ ก็มีหลายสีนะคะ มีอยู่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบันกุเดทามะนะคะ มือบังอีกแล้ว บันกุเดทามะนะคะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นจะมาประมาณ 3 ชิ้นนะคะ จะเข้ามาไม่ค่อยเยอะเลย ก็จะเป็นกุเดทามะทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกมีเดียมนะคะ อันนี้จะเป็นปังเนยสดนะคะ ปังเนยสดชิ้นละ 35 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ มีเดียมแพนด้าบันนะคะ มี 2 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีโอรสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นสีขาวนะคะ หน้า original อันนี้โบแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นพีชนะคะ อันนี้พีชอะ ก็พีชนะคะ ชิ้นละ 35 บาทนะคะ พวกนี้ก็ 35 บาทเหมือนกันนะคะ 2 อันนี้ อันนี้ก็ชิ้นละ 30 บาทนะคะ เพราะมีตำหนิ ก็ บอกอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ID Line เรานะคะ 0621345800 นะคะ สนใจเท่านั้นไปแอดนะคะ ถ้าแอดมาสั่งเล่นเราประจานนะคะ หรือว่าถ้าทำแบบว่ามาขอดูรูปภาพอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ว่าอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าถ้ามาส่งสลิปปลอมอะไรบลาบลาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะบล็อกแล้วก็ประจานนะคะ ก็ใครสนใจ ก็บอกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพไว้แล้วไปขอดูภาพใน LINE นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่น IG แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะคะ